สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้องเขามาเบิงมาเขียบน้ำกันพี่น้องมา
ของเอาถ้วยมาใส่
ไปเหมามื้อนี้เขาไปเหมาสวนมาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเขามาเบิงกัน นะครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มถาดพี่น้องเต็มถาดครับ
บ่ทันสุกจ้ะ
สุกหรือยัง
ยังไม่สุกค่ะ
ยังไม่สุกเลยเบิงหดมานะ
เลือกกินเอาค่ะ
ป่าครับคนละผู้จัดฉากก็อยู่ข้างหลังคนละนี่แม่
สองคนแข่งขันกันค่ะ
ผู้จัดฉากครับนี่ครับ
แข่งขันกินบักเขียบบักเขียบ
ไปเหมาสวนครับพี่น้องคนนี้
แข่งขันกินบักเขียบจ้า
มื่อนี้เขาไปเหมาสวนเบิ่งคุณครับฟังทางนี้ก็มีอีก นี่ครับ
ไปแก่
บักเขียบครับมีหอดสวนบักแตงโมพี่น้องเนี่ย
ไม่ใช่ฟัง
นี่
มา
บักเขียบครับพี่น้องบักเขียบอันนี้เพิ่งเอามาจากสวนเมื่อเช้าครับเด็ดใหม่ๆจากสวนตัวนี้ครับนี่
ไปใส่ว่าผู้ขายที่เดียว
ใหม่ๆจากสวนเมื่อเช้านี่ครับบักเขียบอันนี้ก็
คุณเดียว หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
เบ็ดตั้งเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง เมื่อกี้ ไปเหมาสวนเลยพี่น้องเบิ่งสิมากินให้เบิ่ง นี่ครับ
โอ้ย
กินเลยครับกินเลย
มันก็อยู่ตาดีแต่แค่
เป็นไง กินหมดไหมเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
โอ้ยนี่
อะไรมันเป็นหยัง
นอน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 
โอ้ยนั่นแหละแห้งแซ่บ
โอ้ย
โอ้ย ของแซ่บเนาะกินรสแล้วเนาะของแซ่บเนี่ยเอาว่าอะไรอีแม่สิว่าเขากล้องป่ะมานั่งพี่นั่งพี่
ว่า
มองเห็นได้ยัง
พี่มานั่งทั้งพี่แม่อีแม่ก็ได้ เอา
เจ้าห่อเหมือนห่อ
นี่ครับ
ต้นไหนบอกม่วงต้นไหนบอกแตง
กินเลยครับ
เอ้ยแล้วแต่เจ้าเบิ่งออก
ครับ
หวานอร่อย
ฟังทางผุ่นเพิ่นกำลังที่
อร่อยเลย
เตรียมแหนมเนืองพี่น้องฟังผุ่นเท่าที่กินแหนมเนืองอีกต่อไป ในคลิปต่อไปเราจะมากินแหนมเนืองให้ดูครับ
จองจองจอง
นะ
จองยังไม่สุก
ลูกไหน
ยังไม่สุก
จอง
โอ้ของพี่ลูกไหนพี่ก็จองเหมือนกัน
ก็ไม่ฝ่ายอีกเนี่ย
ของเองเอาลูกนี้
แจกไฟแจกไฟด้วยเนี่ย
นี่ดำนี้ของเอง
<laughs> อะไร
นี่
เนี่ย มาเหมาสวนเลยพี่น้องมา เยอะมาก หลายหน่อยครับ นี่พี่น้อง ของแท้ของแท้พี่น้อง
นี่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 
ผลไม้ตามฤดูพี่น้องมึง
นี่
อะไร
ของเอง
นิโกต้นพันนิโก
อันนี้พันเลย
พันนิโก
พันนี่โกบ่
โอ้อันนี้ยังไม่อันนั้นแกก็เอามาเนาะ
พี่น้อง
พันนิโกพันนิโก
หน่วยใหญ่ๆนะพี่น้องบักเขียบตามฤดูครับ
เออ นี่
โอ้ย
หาดูยาก
ไหนไหน
หาดูยากพันนี้หาดูยาก
อันนี้มันพันน้อย
นี่ตามันยังไม่ตีเลย
อันนี้มันพันน้อยเนี่ย
ลอกที่กินแล้วเลยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวกระรอกมันก็จะกินหมดแล้ว
เลือกไปเก็บ
เกียปันที่กลัว
<laughs> ผลไม้ตามฤดูเป็นไง
นิโกกับนิโกเพราะลูกนิโกต้น
นี่ไง
ไหน
อู้อะไรอ่ะ นอนไหม
ไม่มี
ไม่กิน
ขาวเดี๋ยวพี่กินเองเอาไว้นี่แหละ อิ่มยัง
อิ่มแล้วเรากินแหนมเนือง
เรากินน้ำเนือง
มาสิยิ้มก่อน
ใช่
เอาแล้วมันสุกหมดยังเนี่ย
ยัง
ยังโอ้
เลือกกินเอา
ย
ยังไม่สุก
ใช่
ยังไม่หมดเลย บอก ยังไม่หมดเลยโอ้เห็นมันสุกกันพี่น้องเดี๋ยวจะมากินไหม วันนี้เราไปเหมาสวนนะพี่น้อง
ยังมันไม่ทันได้สุก
โอ้ผู้ใดมักกะ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนที่มักผลไม้ตามฤดูกาลครับบักเสียบบ่
หมู่บ้าน
บักเสียบเป็นบ่ครับ
บักเขียบ
บักเขียบบักเสียบนะพี่น้องเนาะ
ร่วงตามมาอีก
นี่พี่น้อง
ที่ไหน
อันนี้หน่วยหน่อยครับหน่วย น้อย วัฒนิสุกครับ วัฒนิสุกเป็นไง ฟังนี่ก็คือ
ไปสวนมากก็ได้
มันมาสุดท้าย
ที่สุกเบิดแล้ว
ไปสวนมากก็ได้บักนาว
คุณครับ นี่ครับพี่น้อง เมื่อกี้ครับไปเหมา ได้บักนาว
ไปสวนมากก็ได้บักนาว
บักนาวถุงละเท่าไหร่
บักนาวถุงละ20 30 บาท
อันนี้50 บาทอันนี้20อันนี้ 20 เนี่ย
อ๋ออันนี้ 20อันนี้ 50
อันนี้20อันนี้50นี่
อันนี้10 บาทค่ะ
อันนี้ค่ะ นี่
อันนี้10 บาท
<laughs> ไปเหมาสวนพี่มาย้ายมากิน
อันนี้30 บาท
มาพี่ มาเขากล้องอีกเนี่ยพี่มา
ของ
เนี่ย
แม่ของบ้านบ้านสวนสวนเราจ้า
พี่มาเขากล้องอีกพี่ มาเขากล้องพี่นี่คุณยายมาเล่นน้ำอีกแล้ววันนี้มาเวลา เลือกเอาให้กินยังเดี๋ยวดีฟ้ามือนี่เดี๋ยวดีฟ้ากินมีอะไรกินบ้างทางนู้นเนี่ย
ยะคำแอวคือเลข4จ้า
แล้วคำเดียว
นี่คุณยายโอ้ งวดนี้ซื้อเลขตัวไหนงวดนี้เอา
ก็เลยบอกคนนี้สิ
<laughs> บอกคุณเนี่ยซื้อยังไง เอางวดนี้ดิฝันไหมฝันดีวะ
บอกให้เห็น
บ่ฝันเลยบ่
ซื้อตัวไหนจ้ายาย
โอ้ย
สิตัวไหนล่ะเด็ก
หมานว่าหันงวดมึงหันหมานบ่
บ่ประมาณ
โอ้ต้นบักม่วง
บ่หมาน
นั่น
โอ้ย
ไม่ได้ซื้อเกาซีกับแบบ
ตามตองวันนี้นี่
มันคือคักตัว
ซื้อต่อนี่เอานี่นี่นี่ไหมข้างหลังนี่นี่นี่ นี่ตัวนี้ไหม
เอออย่าว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะสิซื้อตัวนั้น
เอ อซื้อตัวนี้ละ
คือเจ็ดเก้าหรือเจ็ดหยังนั่นล่ะ
เออมันออกไปแล้ว 94 ซื้อ79ฮะ
เมาสิ
ไปซื้อสวนมาเด้อ
เมาสิ
เหมานี่มานี่ไปเหมาสวนมานี่เอา
คือดี
ฮะ
ดีนะ
ไปเหมาสวนมานี่
โอ้เป็นไง
ไปเหมาสวนมาแล้วนี่เดี๋ยวเลือกมันก่อนหน่วยสุกก็จังกินนะ
เมา เออ
เลือกกินเลยเต็มที่เลย
กระเทียม
กินเต็มที่เลยครับเลือกเอาด้วยเลยสุกก็กินเลย เลือกเอาพี่อยู่นี่ท่านนี่สุกอยู่พี่อยู่นี่บ่ท่านนี่สุกอันนี้มันแกนๆอยู่
แม่น
มันดิบๆอยู่
นั่งใช่หรือ
นั่นแหละ
ไม่นั่งรถเก้าอี้ก็นั่งรถนั่งเก้าอี้นั่นละนั่งกินทันละเออ
เออบ่ได้ว่าดอก
บักแตงโม
บอกได้แต่แล้ว
สุกก็กินรถ
โอ้ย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 คือเป็นจังซั่น
มากินเลยมากินเลยเต็มที่รถแต่มันสุกก่อนไม่ได้สุกก็จังกิน
กินก็บอกก็แซ่บแหละ
ฮะ
นี่
อันนี้พันนิโก
นี่มักดำ
<laughs> พันหยัง
อันนี้พันนิโกอร่อย
ไม่ใช่นี่มักดำ
มันสุกมันบ่ทันได้สุกดีไหมมันทันได้สุกอยู่ เออเอา
พันบักอ่องบอก
ตัวที่ซื้อตัวนี้ละนี่ตัวที่ซื้อเจ็ด
ฮะ
หยังเจ็ดเก้าหรือเจ็ดหก
ตัวใดเกาะ
ตัวนี้ตัวเจ็ดหยังเจ็ดหยังเจ็ดเก้า
79
79บ่โอ
เออ
ลางวดหน้า
้
ว่าที่ซื้อตัวนี้ละคน
นี่ละ 79
มาแน่ๆงวดนี้ใช่ไหม
แม่น
ถามแอดมินก่อนเนี่ยแอดมินแคร์ผมเนี่ยมาแน่ๆอันวะ
มาแน่ๆงวดหน้า
งวดหน้าโอ้นี่ครับ งวดหน้าตามต่อพี่น้องนี่ตัวนี้ละ
เก็บมากงวดบางนึงนี่ละมันล็อกเก้าสี่
งวดหน้า
ไปเยี่ยมสวนคุณตาคุณตาอะไรนะต้อม
ตาบุญชู
คุณตาบุญชูจันทคัตมาค่ะ
จันทคัต
อันนี้สวนจากคุณตาบุญชูอยู่
ดอน มันดอน
อยู่บ้านดอนสวรรค์
บ้านดอนสวรรค์ครับพี่น้อง พี่น้อง
ตำบลบ้านเขือง
อยู่บ้านดอนสวรรค์
น้อยแกไม่ชอบ
ตำบลบ้านเขือง
ตำบลบ้านเขืองอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องพี่น้องผ่านไปผ่านมาไปสอบถามเลยนะครับสวนคุณพ่อบุญชูจันทคัตครับ
โอ๊ย แฟน
อันนี้คือเขาไปเหมาหอดสวนเลยครับเหมือนนี้ไปเหมาสวนมา
ทั้งแจกทั้งแถม
นี่ครับ
ทั้งแถม
มีสูแนวได้มีสูแนว
แถมทั้ง บักนาวแถมทั้งตะไคร้แถมทั้งข่าค่ะ
มีทุกอย่างนี่ครับ
นี่เก่าขวดหมักนาว
เดี๋ยวนี่ครับพี่น้องนี่ ของแซ่บอีกอันหนึ่งคือ แหนมเนืองพี่น้องเดี๋ยว เขาเฮ็ดเรียบร้อยก่อนเขาสิมากินให้เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวติดตาม
โยจะกินนั่นต้มมัน
คลิปต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวเขาสิมากิน
เห็นไหม
แหนมเนืองให้เบิ่ง
ใครชอบชิ้นน้อยก็
เนื้อย่าง
หมูกระทะ
นี
หมูกระทะ
่ หมูกระทะครับพี่
กระทะเอาลูก
เออให้เอาให้
ไปวุ่นไหน
หมูกระทะครับพี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องอันนี้กำลังหั่นอยู่ แหนมเนืองวีทีมา
วิธีแหนมเนือง
วีทีแหนมเนืองโอเคเดี๋ยวเฮาสิมาตั้งกล้องกินให้เบิ่งครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว ตัดคลิปยังไม่ถึงอีกนิดนึงนะ พี่น้อง
เรื่องเก็บเอากันไกล
นี่นะครับกลับมาบ้านเนาะครับพี่น้อง ก็เลยเด็ดว่าอยากกินครับอยากกินบักเขียบนี่ครับบักเขียบบักเสียบ
อยากกินยังก็ได้กินอยู่บ้านเรา
อยู่บ้านเท่านะครับพี่น้อง
เออเอา
ของกินบ้านๆครับ
โอ้ย
บ้านบ้านค่ะ
นี่ แซ่บบ่นี่สุกไปล่ะ
เฮ้
สุกไป
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วหวานหวานหวาน
หวานบ่ หวานบ่
อืม
นี่คัดเอาเลือกเอานี่น้อยได้สุกก็จังกินมื้ออื่นก็ได้สุกอีกอยู่นี่เพราะว่ามื้อนี้มัน
มื้อจะไปพุ่นเลยมื้อหนึ่งสิสุกหลาย
มันแก่จัดแล้ว
เอาไม่กินนี่แหละซื้อมาให้แม่ก็พอกินนี่แหละ
แม่น
มันแก่จัดแล้วค่ะ
แก้กันแล้ว
มันแก่จัดแล้วกินได้
กินได้ครับกินได้เอา เดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็นะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวเรามีอะไรให้ดูอีกติดตามฝากช่องต้นแคร์ JO1 ไว้น้ำแน่พี่น้องเด้อฝากกดติดตาม
แซ่บบ่ต้นแค่
กด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ปูอัด
ขอบคุณครับ
รสปูอัดนะ